คำว่าอย่าประมาทเนี่ย เราได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับ เหมือนเป็นคำเตือนพื้นฐานในชีวิตเลย ข้ามถนนให้ดูรถ อย่าประมาทนะ ทำข้อสอบก็ตรวจทานดีๆ อย่าประมาท แต่พอมาดูในแหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย โอ้โห ความหมายมันลึกไปกว่าแค่การระวังตัวเยอะมากเลยครับ วันนี้เรามีข้อมูลน่าสนใจ 2 ชุดอยู่ในมือครับ ชุดแรกเนี่ยเขาแยกให้เห็นชัดๆเลยว่า ความไม่ประมาทกับความขี้ระแวงเนี่ยมันต่างกันยังไง เส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหน ส่วนอีกชุดเนี่ยจะพาเราเจาะลึกลงไปอีกว่าทำไมแค่การไม่ประมาทถึงถูกยกให้เป็นสุดยอดของความดี หรือยอดแห่งกุศลธรรมทั้งปวงไล่ เป้าหมายของเราวันนี้ก็เลยอยากจะมาคลี่คลายคำสั้นๆคำนี้กันดูครับ จากแค่คำเตือนติดปาก ให้กลายเป็นเครื่องมือพัฒนาตัวเองที่ใช้ได้จริงในชีวิตที่วุ่นวายของเรา งั้นมาเริ่มกันที่ปมแรกเลยดีกว่าครับ ความไม่ประมาทกับความหวาดระแวง สองคำนี้ในชีวิตจริงมันใกล้กันมากเลยนะครับ บางทีเราก็แยกไม่ออกว่าที่เรากำลังรอบคอบมากๆเนี่ย เราทำไปเพราะมีสติ หรือเราทำไปเพราะความกลัวกันแน่ ในแหล่งข้อมูลเขาอธิบายความแตกต่างนี้ไว้อย่างไรบ้างครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะนี่คือจุดที่คนสับสนจริง ๆ แหล่งข้อมูลชี้ไปที่ต้นตอของมันเลยค่ะ เขาบอกว่าความไม่ประมาทหรือในภาษาธรรมะคืออัปปมาทะเนี่ย มันเกิดจากฐานของสติและปัญญาค่ะ คือการตื่นรู้อยู่กับปัจจุบันเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง เราเตรียมตัวนะ เราวางแผน แต่ใจเราไม่ได้ไปผูกติดอยู่กับผลลัพธ์ ว่าจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้เท่านั้น มันคือความรอบคอบที่มาพร้อมกับใจที่เปิดกว้างและยอมรับความไม่แน่นอนได้ค่ะ
ในขณะที่ความระแวง
ใช่ค่ะ กลับกันเลย ความระแวงเนี่ยมันเกิดจากความกลัวและตัณหาหรือความอยาก คือจิตมันไม่ได้อยู่กับปัจจุบันแล้ว แต่มันกระโดดไปในอนาคต ไปสร้างภาพน่ากลัวต่างๆ นานา ไปหมกมุ่นกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น เช่นถ้าเราต้องไป present งาน ความไม่ประมาทคือการเตรียมเนื้อหาให้ดีที่สุด ซ้อมให้คล่องที่สุด แต่ความระแวงคือการนั่งคิดวนไปว่า ถ้าเราพูดติดอ่างล่ะ ถ้าคนไม่ชอบล่ะ ถ้าโดนถามคำถามยากๆแล้วตอบไม่ได้ล่ะ เห็นไหมคะว่าอันหนึ่งคือการลงมือทำในปัจจุบัน แต่อีกอันคือการจมอยู่ในโลกของความคิดที่มาจากความกลัว
ฟังดูแล้วเหมือนว่าแก่นของมันก็คือทางสายกลางที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆ เลยนะครับ คือไม่สุดโต่งไปทางประมาทเลินเล่อใช้ชีวิตชิลๆไม่เตรียมพร้อมอะไรเลย แต่ก็ไม่ตึงไปอีกฝั่งที่กลัวทุกอย่างจนเครียดไปหมด เป็นอัมพาตทางความคิดทำอะไรไม่ได้เลย
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันคือการหาจุดสมดุล แต่ในทางปฏิบัติมันก็ไม่ง่าย แหล่งข้อมูลเลยแนะนำวิธีฝึกที่น่าสนใจไว้ค่ะ เขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ความกลัวหรือความระแวงมันเกิดขึ้นมาในใจเราเนี่ย อย่าเพิ่งไปทะเลาะกับมัน หรือพยายามกดมันไว้
แต่มันยากมากเลยนะครับที่จะแค่รู้ว่ากลัว โดยไม่เข้าไปพัวพันกับมัน คนส่วนใหญ่พอรู้สึกกลัวปุ๊บความคิดมันก็จะปรุงแต่งไปสารพัดเลยว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นจะทำยังไง ถ้าเกิดเรื่องร้ายขึ้นมาล่ะ มันมีวิธีฝึกที่จะตัดวงจรนี้ตั้งแต่เนิ่นๆไหมครับ
มีค่ะ แล้วเป็นวิธีที่เรียบง่ายอย่างไม่น่าเชื่อ แหล่งข้อมูลแนะนำว่า ขั้นแรกสุดคือแค่รู้ทัน ความรู้สึกนั้น ยอมรับว่า อ๋อ ตอนนี้เรากำลังกลัวอยู่ เหมือนเรามองดูเพื่อนคนหนึ่งที่กำลังตื่นตกใจ โดยที่เราไม่ต้องตื่นตกใจไปกับเขาด้วย จากนั้นก็ใช้ปัญญาถามตัวเองง่าย ๆ ว่า เรื่องที่เรากำลังกลัวอยู่เนี่ย มันอยู่ในความควบคุมของเราหรือเปล่า ถ้าเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ อย่างการเตรียมตัว ก็ลงมือทำซะ แต่ถ้าเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เช่น ความคิดคนอื่น เราก็ต้องฝึกที่จะวางมันลง และถ้าจิตมันยังดิ้นรน ตื่นตระหนกไม่หยุดจริง ๆ เครื่องมือสุดท้ายที่ทรงพลังที่สุดก็คือ การกลับมาอยู่กับร่างกาย กลับมาที่ลมหายใจของตัวเอง แค่รู้สึกถึงลมที่เข้า ลมที่ออก มันเหมือนการทิ้งสมอเรือท่ามกลางคลื่นลมของความคิดและอารมณ์เลยค่ะ
เป็นการเปลี่ยนมุมมองที่สำคัญมากเลยนะครับ จากเดิมที่คิดว่าเราต้องควบคุมทุกอย่าง ระวังทุกอย่างไม่งั้นจะเกิดภัย ไปสู่การเราทำเหตุในปัจจุบันให้ดีที่สุดด้วยสติปัญญา ส่วนผลจะเป็นอย่างไร ก็เรียนรู้และยอมรับมันไป มันปลดล็อกความเครียดไปได้เยอะเลยนะครับ
ค่ะ พอเราเข้าใจแล้วว่าความไม่ประมาทไม่ใช่ความกลัว แต่คือสติปัญญา มันก็จะนำเราไปสู่คำถามที่ลึกกว่านั้น ซึ่งแหล่งข้อมูลชิ้นที่ 2 ชี้ไปที่จุดสำคัญมากว่า แล้วที่สุดของความไม่ประมาทคืออะไรทำไมมันถึงถูกยกให้เป็นยอดแห่งธรรมะทั้งปวงคำตอบน่าทึ่งมากค่ะ มันคือการสำรวมอินทรีย์
สำรวมอินทรีย์ ฟังดูเป็นศัพท์ธรรมะที่ค่อนข้างลึกซึ้งเลยครับ พอจะอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ ได้ไหมครับว่ามันคืออะไร
ถ้าจะพูดให้ง่ายที่สุด มันคือระวังใจของเรานี่แหละค่ะ อินทรีย์ในที่นี้ก็คือ ตา หู จมูก ลิ้นกายและใจ เวลาที่สิ่งเหล่านี้ไปกระทบกับสิ่งภายนอก เช่น ตากระทบรูปสวยๆ ใจก็เกิดความพอใจ หูกระทบคำนินทา ใจก็เกิดความไม่พอใจ การสำรวมอินทรีย์คือการมีสติระวัง ไม่ปล่อยให้ใจมันไหลไปตามความพอใจหรือไม่พอใจนั้นๆ ไม่ให้มันไปปรุงแต่งจนเกิดเป็นกิเลสหรือความทุกข์ขึ้นมา ซึ่งวิธีการปฏิบัติที่เป็นแก่นที่สุดที่พระพุทธเจ้าทรงสอนและปฏิบัติด้วยพระองค์เอง ก็คือการเอาจิตมาตั้งไว้กับอารมณ์เดียว และฐานที่ตั้งที่พระองค์บอกว่ามีพลังมากที่สุดก็คือกายของเรานี้เองค่ะ
ทำไมต้องเป็นกายล่ะครับ ทำไมไม่เป็นความคิดหรือความรู้สึกหรืออย่างอื่น
เพราะโดยธรรมชาติแล้ว จิตของเรามันเหมือนลิงเลยค่ะ มันอยู่ไม่นิ่ง มันจะกระโดดไปเกาะอารมณ์นู้นที ความคิดนี้ที มันจะวิ่งไปตั้งอยู่ในรูป รส กลิ่นเสียง สัมผัส หรือความคิดต่างๆ ซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นของที่ไม่เที่ยง มาแล้วก็ไป เหมือนก้อนเมฆบนท้องฟ้า แต่กายโดยเฉพาะอย่างยิ่งลมหายใจเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่กับเราในปัจจุบันขณะเสมอ มันเป็นของหยาบที่เรารู้สึกได้ง่ายที่สุด จับต้องได้ง่ายกว่าความคิดที่แวบไปแวบมา การดึงจิตกลับมาไว้ที่ฐานทัพหลักคือกาย หรือที่เรียกว่ากายคตาสติ การมีสติในกายจึงเป็นการตัดวงจรความคิดฟุ้งซ่านที่มีประสิทธิภาพที่สุดค่ะ
อ๋อ เข้าใจละ เหมือนเวลาเราหลงทางในป่าที่รกทึบของความคิด การกลับมารู้สึกถึงลมหายใจก็เหมือนการกลับมาที่แคมป์หลักของเรา เพื่อตั้งหลักใหม่ก่อน
เป็นอุปมาที่ดีมากค่ะ และในแหล่งข้อมูลมีประโยคหนึ่งที่ทรงพลังมาก พระพุทธเจ้าตรัสว่า ชนเหล่าใดบริโภคกายคตาสติ ชนเหล่านั้นชื่อว่าบริโภคอมตะ
โห บริโภคอมตะ ฟังแล้วยิ่งใหญ่มากเลยครับ มันหมายความว่ายังไงกันแน่ครับ การที่เราแค่มานั่งรู้ลมหายใจเนี่ยนะ จะทำให้เราเป็นอมตะได้
คำว่าบริโภคอมตะนี่ไม่ได้หมายความว่าร่างกายจะไม่แก่ไม่ตายนะคะ แต่มันคือการชิมหรือสัมผัส สภาวะที่ไม่ตาย นั่นคือสภาวะของจิตที่ตื่นรู้และเป็นอิสระ เมื่อเราเอาจิตมาตั้งมั่นไว้ที่กายบ่อยๆ เราจะเริ่มเห็นความจริงอย่างหนึ่งชัดขึ้นเรื่อยๆ ว่า ร่างกายมันก็เป็นของมันอย่างนี้ มีปวด มีเมื่อย มีหายใจเข้า มีหายใจออก มีแก่ลงไปเรื่อยๆ แต่มันจะมีผู้รู้หรือผู้ดูที่เฝ้าสังเกตอาการเหล่านี้อยู่เฉยๆ ไอตัวผู้รู้นี่แหละค่ะ ที่มันไม่ได้ปวด ไม่ได้เมื่อย ไม่ได้แก่ไปกับร่างกายด้วย มันคือการฝึกค่อยๆ แยกผู้ดูออกจากสิ่งที่ถูกดู การบริโภคอมตะก็คือการเข้าไปสัมผัสสภาวะของผู้ดูที่นิ่ง และเป็นอิสระจากความเปลี่ยนแปลงทั้งปวงนั่นเองค่ะ
โห พอพูดแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยครับ ที่บอกว่าชนเหล่าใดบริโภคกายคตาสติ ชนเหล่านั้นชื่อว่าบริโภคอมตะ มันเหมือนกับว่าทุกครั้งที่เรากลับมารู้สึกตัวที่กาย เรากำลังฝึกตายไปในตัว คือฝึกแยกตัวเราออกจากร่างกายและความคิดที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มันคือการค้นพบส่วนที่ไม่เคยตายในตัวเรานี่เอง
ใช่เลยค่ะ นั่นคือหัวใจของมันเลย
แต่ฟังดูแล้วมันเหมือน การต่อสู้กับใจตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะธรรมชาติของใจมันก็อยากจะคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ไปเรื่อยๆ เคยไหมครับ ตั้งใจจะนั่งสมาธิแค่ 5 นาที แต่พอหลับตาลงเท่านั้นแหละ จิตมันวิ่งไปถึงแผนงานของวันพรุ่งนี้ ทะเลาะกับคนในความคิด หรือวางแผนไปเที่ยววันหยุดยาวเรียบร้อยแล้ว การต้องดึงมันกลับมาที่กายตลอดเวลานี่ น่าจะต้องใช้ความพยายามสูงมากเลย
ธรรมชาติของจิตมันก็เป็นแบบนั้นล่ะค่ะ เหมือนลูกหมาที่เราเพิ่งรับมาเลี้ยงใหม่ๆ เผลอแป๊บเดียวก็วิ่งไปคาบรองเท้า เผลออีกทีก็วิ่งไปแทะขาโต๊ะ ไอความรู้สึกที่ใจเรามันไม่อยู่นิ่ง อยากจะกระโจนไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ตลอดเวลา เหมือนมันอยากจะมีชีวิตหรือไปเกิดอยู่ในโลกความคิดตลอดเวลา ในทางธรรมเรียกอาการนี้ว่าภวะตัณหาค่ะ คือความทะยานอยากที่จะไปมีภพมีตัวตน แม้แต่ในความคิดของเราเอง
ภวะตัณหา ความอยากที่จะมีที่จะเป็น
ใช่ค่ะ การฝึกทั้งหมดจึงเป็นการฝืนกระแสความอยากนี้ แต่เป็นการฝืนอย่างนุ่มนวลนะคะ ไม่ใช่การต่อสู้แบบเอาเป็นเอาตาย เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ตัวว่าจิตมันแวบหนีจากลมหายใจไปคิดเรื่องอื่น ในวินาทีที่เรารู้ตัวนั่นแหละค่ะ คือจุดที่มหัศจรรย์ที่สุด เพราะในขณะนั้นเอง การรับรู้ลมหายใจของเรามันได้ดับไปแล้ว และความคิดใหม่มันได้เกิดขึ้นมาแทนที่ พอเรามีสติรู้ทันปุ๊บ แล้วค่อยๆ ชวนจิตกลับมาที่ลมหายใจเบาๆ มันก็คือการทำให้ความคิดฟุ้งซ่านนั้นดับลง และการรับรู้ลมหายใจก็เกิดขึ้นมาใหม่อีกครั้ง
แปลว่าวินาทีที่เรารู้ตัวว่าเผลอคิดไปแล้ว วินาทีนั้นไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือชัยชนะครั้งเล็กๆ ของการปฏิบัติเลยนะครับ เพราะเราได้เห็นการดับของความคิด และการเกิดของสติแบบสดๆร้อนๆเลย ไม่ใช่การพยายามทำให้ใจว่างเปล่า ไม่มีความคิดอะไรเลย แต่คือการเฝ้าสังเกตกระบวนการเกิดดับของความคิด และการรับรู้นี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆ
สุดยอดเลยค่ะ นั่นคือประเด็นสำคัญที่สุด การเห็นการเกิดดับนี่แหละคือหัวใจ เพราะมันคือการเห็นสัจธรรมความจริงว่าทุกสิ่งมันไม่เที่ยง หรืออนิจจัง ไม่มีอะไรที่ตั้งอยู่ได้ถาวรเลย พอเราเห็นความจริงข้อนี้ซ้ำๆกับความคิด กับอารมณ์ของเราเองบ่อยๆ เข้า ปัญญามันจะเริ่มเกิดค่ะ มันจะเริ่มเห็นโทษว่าโอ้โห การปล่อยใจให้ไหลไปกับความคิดนี่มันเหนื่อยนะ มันทุกข์นะ แล้วมันจะนำไปสู่การปล่อยวางได้เองในที่สุด ซึ่งมันไม่ใช่การบังคับให้ปล่อย แต่เป็นการปล่อยที่เกิดขึ้นจากความเข้าใจ เหมือนเราเห็นว่าก้อนถ่านมันร้อน เราก็ปล่อยมันออกจากมือเอง โดยไม่ต้องมีใครมาสั่งค่ะ
เข้าใจเลยครับ พอฟังมาถึงตรงนี้มีประเด็นที่น่าประหลาดใจในแหล่งข้อมูลอยู่2เรื่องที่อยากจะชวนคุยต่อครับ เรื่องแรกนี่เกี่ยวข้องกับกายภาพโดยตรงเลย ที่บอกว่าการเจริญกายคตาสติ หรือการเอาจิตมาไว้กับกายเนี่ยมันเปรียบเหมือนการรักษากาย เรื่องนี้เป็นอย่างไรครับ
ค่ะ เป็นอุปมาที่เห็นภาพและตรงไปตรงมามาก ในแหล่งข้อมูลเปรียบเทียบว่า กายที่มีจิตตั้งมั่นอยู่ มีสติคอยดูแลอยู่เสมอเนี่ย เปรียบเหมือนเรือนที่มุงหลังคาดีค่ะ พายุมาฝนตกหนักแค่ไหน น้ำก็ไม่รั่วเข้ามาในบ้าน ตัวเรือนก็ไม่เปียกไม่ผุพังง่าย ในทางกลับกัน ถ้าเราปล่อยให้จิตเตลิดไปที่อื่นอยู่เสมอ ไม่เคยกลับมาดูแลบ้านของตัวเองเลย กายก็เปรียบเหมือนเรือนที่หลังคารั่ว โดนแดดโดนฝนตลอดเวลา มันก็จะแก่เร็ว ป่วยง่าย อาพาธบ่อย เพราะกายมันไม่ได้รับการดูแลรักษาจากภายใน
หมายความว่าสภาวะทางจิตใจมันส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพกายของเราเลย
อย่างยิ่งเลยค่ะ ทุกวันนี้วิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ยืนยันชัดเจนว่า ความเครียดเรื้อรัง การปล่อยให้จิตฟุ้งซ่านไปกับความกังวลตลอดเวลา มันส่งผลให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอลออกมา ซึ่งทำลายระบบภูมิคุ้มกันทำให้เราป่วยง่าย แก่เร็ว การฝึกเอาจิตกลับมาพักที่กายบ่อยๆ จึงเหมือนการให้ร่างกายได้ซ่อมแซมตัวเอง เป็นการรักษากายให้อยู่ได้นาน ซึ่งประโยชน์สูงสุดของมันก็คือ เพื่อให้เรามีเวลาและมีกำลังที่จะปฏิบัติธรรมพัฒนาจิตใจต่อไปได้นั่นเองค่ะ
น่าสนใจมากครับ และอีกประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าทึ่งไม่แพ้กันคือเรื่องของสังคมครับ การปฏิบัติที่ดูเหมือนเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆ แค่การมาอยู่กับลมหายใจของตัวเองเนี่ยนะ แต่ในแหล่งข้อมูลกลับบอกว่า นี่ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวเลย มันเชื่อมโยงกับคนอื่นและสังคมได้อย่างไรครับ ตอนแรกผมก็แอบคิดนะว่าการมานั่งหลับตาอยู่คนเดียวมันจะช่วยโลกได้ยังไง
เป็นคำถามที่หลายคนสงสัยค่ะ การเชื่อมโยงตรงนี้น่าขบคิดมาก เมื่อเราฝึกสำรวมอินทรีย์ คือระวังจิตของตัวเองไม่ให้มันไหลไปในทางอกุศล คือไม่ให้มันไปสร้างความโลภ ความโกรธ ความหลง นั่นเท่ากับว่าเรากำลังรักษาทั้งตนเองและผู้อื่นไปในเวลาเดียวกันเลยค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะเมื่อจิตเราเป็นกุศล หรืออย่างน้อยที่สุด คือมันอยู่กับเนื้อกับตัวไม่ได้ฟุ้งซ่านไปในทางร้าย เราก็จะไม่ไปคิดร้าย พูดร้าย หรือทำร้ายเบียดเบียนใครโดยอัตโนมัติ การกระทำทั้งหมดมันเริ่มมาจากความคิดในใจเรานี่แหละค่ะ ถ้าต้นทางมันสะอาด ปลายทางมันก็สะอาดไปด้วย แหล่งข้อมูลยกตัวอย่างที่งดงามมากของพระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวา ท่านเปรียบตัวเองเหมือนโคเขาขาด
โคเขาขาด
ใช่ค่ะ คือเป็นวัวที่ไม่มีเขาแหลมๆไว้คอยขวิดใคร ท่านบอกว่าท่านระวังจิตของท่านอยู่เสมอ จนมั่นใจได้ว่าท่านจะไม่เอาเขา คือกิเลสในใจไปขวิดทำร้ายใคร ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลัง ถ้าทุกคนในสังคมต่างเป็นโคเขาขาด ที่คอยระวังจิตของตัวเองแบบนี้ สังคมมันจะสงบสุขได้ขนาดไหน โดยที่ไม่ต้องมีกฎหมายหรือใครมาบังคับเลยอะค่ะ
โอ้โห นี่คือภาพที่ชัดเจนที่สุดของความไม่ประมาทที่มาจากปัญญาเลยนะครับ ไม่ใช่ความไม่ประมาทที่มาจากความกลัวแบบที่เราคุยกันตอนแรก ที่เราคอยระแวงว่าคนอื่นจะมาทำร้ายเรา แต่เป็นการระวังใจของเราเองนี่แหละ ไม่ให้ไปทำร้ายใครก่อน เป็นการเปลี่ยนจากตั้งรับ เป็นการป้องกันที่ต้นเหตุเลย
ถูกต้องค่ะ มันคือการสร้างสันติภาพจากภายในสู่ภายนอกอย่างแท้จริง
ฟังทั้งหมดนี้แล้ว สรุปได้ว่าจากคำเตือนง่าย ๆ ที่เราได้ยินกันจนชินหูว่า อย่าประมาท เราได้เดินทางมาสู่การปฏิบัติที่ลึกซึ้งมากเลยนะครับ นั่นคือการเอาจิตกลับมาเฝ้าสังเกตการณ์ที่ฐานทัพหลักของตัวเอง คือกาย เพื่อจะได้เห็นความจริงของทุกสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไป ไม่ว่าจะเป็นความคิด อารมณ์ หรือความรู้สึกต่างๆ
ใช่เลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนจุดโฟกัสครั้งใหญ่ จากการพยายามระวังภัยอันตรายสารพัดอย่างในโลกภายนอก ซึ่งบางทีเราก็ควบคุมไม่ได้ มาสู่การระวังภัยที่อยู่ภายในตัวเรา ซึ่งเป็นต้นตอของความทุกข์ทั้งปวง นั่นก็คือจิตที่หลงลืมสติ ความอยากและความยึดมั่นถือมั่นต่างๆ ความไม่ประมาทที่แท้จริง จึงไม่ใช่การพยายามควบคุมโลกภายนอกให้ได้ดั่งใจ แต่คือการทำความเข้าใจและเท่าทันโลกภายในจิตใจของเราเองต่างหาก
และขอทิ้งท้ายด้วยข้อคิดที่ผมว่าคมคายและชวนให้เรากลับไปขบคิดต่อมากๆ จากแหล่งข้อมูลครับ เขากล่าวไว้ว่า แม้แต่ในสภาวะสมาธิที่สุขสงบและประณีตที่สุด ที่เราอาจจะคิดว่ามันคือเป้าหมายสูงสุดแล้ว ในสภาวะนั้นก็ยังคงมีการเกิดดับของธรรมะปรากฏอยู่เสมอ มันยังไม่เที่ยงแท้ถาวร นี่จึงชวนให้เรากลับมาถามตัวเองกันครับว่า ถ้าแม้แต่สภาวะที่ประณีตและเป็นสุขที่สุดยังไม่เที่ยงแท้แน่นอน แล้วไอ้ความคิดลบๆ อารมณ์หงุดหงิด ความกังวล หรือแม้กระทั่งความดีใจเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันที่เราไปยึดไปแบกมันไว้อย่างเหนียวแน่นนั้น มันจะมีแก่นสารให้เรายึดถือได้จริงหรือ
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ somde mā somde buddheto vichade ชาจรสมเดปนเดโนสุขโตโลกวิทู อนุตเตโตรปุริสทมเดลมสารถิสดมถาเทวมนุสเสวสาน้ำพุทเตโทพหติ Yaṅkiñci vittaṃ idhi vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na hoti tathāgataṃ samaṃ dekhiyam idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hoti. Sabbā bhayā vivañjantu, sabbā dukkhā vivañjantu, sabbā bhayā vivañjantu, sabbarogā vivañjantu, sabbe sattā sukhī attānaṃ pariharantu. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā no detu ñātayo. Idaṃ me puññañca bhavatu sabbasiddhi bhavantu me.